ดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนยายหน่อยสำราญย่านผัวมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะยายหน่อยสำราญย่านผัวหรือว่าผัวย่านคนเดียวกันนะคะทุกคนค่ะวันนี้จะมาเมาท์มอย อัปเดตสถานการณ์ที่บ่อปลา ของทีมงานคนตมสูบปลานะคะทุกคนค่ะวันนี้ยายหน่อยไม่ได้มาสูบสระสูบ บ่อใหญ่ๆนะ วันนี้ยายหน่อยมาสูบคลองเล็กๆค่ะ เนี่ยค่ะ คลองเล็กๆที่เต็มไปด้วยต้นบัวป่าบัวสวนบัว บัวที่มีฝักนะคะทุกคนแต่ว่าปีนี้บัวไม่ค่อยงามค่ะไม่มีฝักเลย <laughs> เนี่ยค่ะจะเป็นคลองเล็กๆนะคะถ้าไม่สังเกตก็ไม่รู้ว่าเป็นคลองนะมีคลองเล็กๆค่ะ เป็นคลองเล็กๆนะคะอยู่ข้างถนนเลยค่ะทุกคนค่ะ เล็กๆยาวไปนู่นแล้วค่ะยาวไปต้นไม้นู่นนะคะ นู่นนะคะยาวถึงต้นไม้นู่นค่ะคลองเล็กๆข้างถนนนะคะคือมัน หญ้าเยอะแล้วก็ต้นบัวเยอะก็แลดูเหมือนไม่ใช่คลองเนาะ เพราะเห็นแต่หญ้าเนาะนี่แหละค่ะคือคลองที่เราจะมาเคลียร์วันนี้นะคะ คลองนี้เป็นคลองเจ้าประจำทุกปีเราต้องมาสูบหลายปีแล้วค่ะ น่าจะเป็น10 ปีแล้วนะที่เรามาสูบคลองนี้นะแต่ว่าปีนี้ เกิดวิกฤตค่ะวิกฤตยังไงรู้ไหมคะคือปีที่แล้ว เราสูบเสร็จแล้วก็บ่อก็แห้งไปเลยอ่ะมันฝนก็นานมาไม่มีน้ำขังที่คลองเลยคลองแห้งหมดเลยค่ะทุกคนค่ะ ก็ เป็นสาเหตุที่ว่าปีนี้ ปลาตัวเล็กตัวน้อยที่เราปล่อยไว้ปีที่แล้วมันก็ตุยหมดเลยเพราะว่ามันไม่มีน้ำเนาะ มันก็เลยไม่ค่อยมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ค่ะ ปีนี้ต้องทำใจค่ะเพราะว่าดูทรงแล้วปลาจะน้อยมากเงียบมากนะคะทุกคนเงียบจริงๆนะ เงียบเหมือนไม่มีปลาเลยนะปีนี้แต่เราก็ต้องมาสูบมาเคลียร์ให้เจ้าของบ่อค่ะเพราะว่า เรามาสูบทุกปีเนาะจริงๆว่าจะเว้นนะวันปีนี้ว่าจะไม่สูบนะแต่เจ้าของบ่อบอกว่า ยังไงก็มาสูบให้หน่อยว่าอย่างนี้เนาะ มีมากมีน้อยไม่ว่ากันมาสูบให้หน่อยก็เลยอ่ะมาก็มา <laughs> กันนี่แหละค่ะคือบ่อที่เราจะสูบวันนี้เนาะ เราติดเครื่องไว้ด้านโน้นแล้วค่ะ มองไม่เห็นเครื่องหรอกเพราะว่าน้ำก็มองไม่เห็นเพราะว่ามันมีแต่เนี่ยค่ะ หญ้าแล้วก็ต้นบัวเต็มเลย มองดีๆไม่รู้ว่ามีน้ำนะ <laughs> เนี่ยค่ะงานของเราวันนี้เนาะ มาติดเครื่องตั้งแต่เช้าแล้วล่ะค่ะอีกสักประมาณสัก2 ชั่วโมงก็น่าจะแห้งขอดอกบัวด้วยค่ะขอดอกบัวด้วย 2-3 ชั่วโมงก็น้ำก็น่าจะแห้งอยู่ ขอดอกบัวด้วยค่ะขอดอกบัวด้วย <laughs> รอค่ะรอให้น้ำแห้งนะคะ รอให้น้ำแห้งว้าย หมวกร่วงหมวกร่วงโอ้ยลมแรงทุกคนค่ะเช้านี้ เหมือนว่าหน้าหนาวจะกลับมาอีกครั้งค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอุ๊ยน่ารักจังเลยน่าเห็นไหมลมมันแรงค่ะทุกคนลมแรงแรง หมวกจะไปอยู่หัวเลยหมวกจะหลุดจะร่วงโอ้ยทุกคนดูดอกบัวสวยไหม สวยไหมคะสวยไหมสวยไหมคะ <laughs> ปีนี้ไม่ค่อยมีค่ะ มันไม่งามเลยอะ มีแต่ต้นเล็กๆอะ ไม่ค่อยมีดอกมีฝักเลยค่ะ แต่สวยมาก สวยมากเลย นี่แหละงานของเราวันนี้ ก็ยังไงก็มาขอมาเม้าท์มอยประมาณนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวสายๆก็อัปเดตค่ะว่าจะมีปลามากปลาน้อยนะ <laughs> ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ อาจจะไม่มีสาระนะคะ แต่ขอบพระคุณมากค่ะที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ